โอ้ยคุณคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนี่ยนะ คุณนี่นะเป็นคนที่ซื่อ เป็นคนที่ไม่รู้อะไรจริงๆเลย เขามา ยื่นข้อเสนอให้ความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเนี่ย พลังงานช่วงนี้บอกเลยคุณนะมีเสน่ห์เจอปัญหาอะไรก็มีคนอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วย เออ ขาดเหลืออะไรไหมเอาอะไรไหมคุณยังคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยแล้วเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบเนี้ยเขายังคิดว่าคุณเป็นแค่เพื่อนหรอ มันไม่ใช่แล้วมันมากกว่านั้นนะ พี่หมอเห็นพลังงานพร้อมเข้ามา support แล้วก็ดูแลคุณด้วยนะ ถามคุณอยู่เสมอขาดเหลืออะไรไหม มีปัญหาเรื่องงานไหม เข้ามายุ่งนู่นนี่นั่นกับเรื่องส่วนตัวคุณมากมาย บางคนนะ ลงโซเชียล ลงคลิป ลง story อะไรไปนะ ก็มากดไลค์อยู่ตลอดนะคะ พี่หมอจะบอกเลยพลังงานนี้บอกเลยว่าเขาแอบชอบคุณค่ะ เขาพร้อมที่จะขยับความสัมพันธ์ด้วยนะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มจากการรู้สึกดีหรือเป็นเพื่อนนะคะ และก็สนิทกันมาจนมีความเสน่หาถูกอกถูกใจเออ รู้ความเคลื่อนไหวของเราอยู่ตลอดเวลาความสัมพันธ์ตอนนี้มันกำลังเดินหน้าค่ะ คุณก็ลองเปิดใจหน่อยก็แล้วกัน ถ้าจากคำว่าเพื่อนจะขยับเป็นแฟนมันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรือเปล่า นี่ ว้าว ขึ้นไพ่ Lover เขาแอบชอบแอบรักคุณค่ะ